เมื่อกี้ผมลองบันทึกในมือถือแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมาบันทึกในคอมแล้วกันเนาะโอเค วันนี้มาพูดถึง กับดักเงินสร้างง่ายกันนะครับ น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีเพื่อนๆน่าจะดูจบเนาะ ผมมักเรียกสิ่งนี้ว่ากับดักเงินสร้างง่าย Easy Money Trap ซึ่งหมายความว่าอะไรก็ตามที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเก็บรักษามูลค่า ย่อมถูกผลิตเพิ่มขึ้น และอะไรก็ตามที่ผลิตเพิ่มขึ้นได้ง่าย จะทำลายความมั่งคั่งของผู้คนที่เลือกที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือเก็บรักษามูลค่า หลักฐานที่เป็นข้อพิสูจน์ของกับดักดังกล่าว เห็นได้จากสินค้าใดก็ตามที่ประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่เป็นเงิน จะมีกลไกบางอย่างที่จะคอยจำกัดอัตราการผลิตของสินค้าเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกลไกตามธรรมชาติ หรือกลไกที่ถูกสร้างขึ้นมาก็ตาม ซึ่งทำให้มันรักษามูลค่าข้ามผ่านกาลเวลาได้ จึงสรุปได้ว่า การที่สิ่งใดจะทำหน้าที่เป็นเงินสำเร็จได้นั้น จะต้องมีต้นทุนในการผลิตที่สูง มิเช่นนั้น ความเย้ายวนของการแสวงหาความร่ำรวยผ่านการผลิตเงินเพิ่มขึ้นด้วย ต้นทุนราคาถูกจะทำลายความมั่งคั่งของผู้เก็บออม และทำลายแรงจูงใจที่จะทำให้ผู้คนเลือกที่จะเก็บรักษาความมั่งคั่งไว้ในสื่อกลางดังกล่าว ถ้าเพื่อนๆสนใจครับ ก็เพื่อนๆสามารถหาซื้อมาอ่านกันได้นะครับ ในเล่มนี้ครับ The Bitcoin Standard นะครับผม จบแค่นี้